ยืนอยู่ที่ TAFE SA นะคะ เห็นในส่วนของ Le Cordon Bleu คือค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันไป Hall of Fame ก็จะเป็นรางวัลต่างๆ ที่ที่นี่ให้แล้วก็เนี่ยดูมีเขาก็ได้เยอะมากเนาะ ก็ถ้าใครหลงก็มาตรง Information Center นี่แหละนะคะ
I wanna, I wanna be with you. I wanna, I wanna be with you. I wanna, I wanna be with you. I wanna, I wanna be with you.
ก็อันนี้นะคะเราก็เดี๋ยวก็จะขับพาชมบรรยากาศ รอบๆไป ให้ดูเนาะว่า บริเวณของสถาบัน TAFE เนี่ยกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะก็ ก็จะไม่ได้มีความแฟนซีอะไรนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นตึกตึก ที่แบบว่าเอาไว้เรียนจริง ๆนะคะ มันก็จะดูเป็นตึกแบบเก่าๆเพราะว่าเขาก็เปิดมานานแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปทางฟากนู้นกัน เมื่อกี้เราก็ขับไปทาง automobile นะคะ หรือพวกช่างทั้งหลายช่างยนต์นู่นนี่นั่นนะคะ ขับเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยอีอีสามขาที่เป็นสีเหลืองๆอย่างนั้นน่ะ จะมีเกือบทุกวันถ้าขับเข้ามาจะเห็นเขาเรียนพวกช่างพวก survey ทั้งหลายเนาะ เขาก็จะนี่แหละ มาทำการฝึกเรียนนั่นไงอยู่ตรงนู้นน่ะ
I wanna be with you. I wanna, I wanna be with you. I wanna,
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ A ใน Aye Around แล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นป้ายไหม เอมายืนอยู่ที่ TAFE SA นะคะ สาขาอ่า Regency หรือที่เรียกว่า Regency Campus นั่นเองนะคะ ก็ตามคำเรียกร้องนะคะ ที่ว่ามีใครหลาย ๆ คนอยากเห็นโฉมหน้าค่าตาของสถาบันการศึกษาที่นี่ และ TAFE ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักของคนไทยได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทุกรัฐทุกเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นของ government หรือของรัฐบาลนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ สาขา Regency เนี่ย ก็จะออกมาจากตัวเมืองเนี่ย ถ้าขับรถก็ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ เออสิบห้านาทีประมาณนั้นถ้าขับรถยนต์นะ
ใช่ห้านาสิบห้านาที
ถ้านั่งรถเมล์ก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงราวๆนี้นะคะ แล้วก็ที่ที่เอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Central Information Center นะคะ ก็เป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกภาษาอะไรเขาเรียกอะไร <laughs> ก็คือเหมือนเป็น
Consult
สอบถามข้อมูลน่ะ เออ ก็คือจะมากันตรงนี้นะคะ ก็ ถ้าวิค่าขับเข้ามาเลยเนี่ย ก็ จะพูดได้ไงอ่ะ เออธิบายยากอ่ะ เออ เข้ามาก็ถามคนแถวนี้เอาเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เราจะ go to the point คำว่า go to the point ของเอเนี่ยคืออะไร คือมันเป็นอย่างนี้สาขายอดฮิตยอดนิยมของคนไทยที่มาเรียนกันที่นี่นะคะ ก็จะเป็นด้าน cookery เนาะที่ว่าสามารถขอ พี อาร์ ได้ก็เลยอยากจะพาไปดูตึกบริเวณที่ที่ว่าเป็นของ international เนาะซึ่งก็เป็นตึกที่ตั้งของสถาบันการศึกษาอีกที่หนึ่งที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพสูงมาก แล้วเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเดี๋ยวเราเดินเดินไปดูกันที่นั่นกันค่ะไปอายุเดินไป ก็เดินมาไม่ไกลเลยนะ จากตึกเนี่ยที่มันเขียนว่า Regency Campus ตรงนั้นอะ แล้วก็เดินมาแล้วมันก็จะอยู่ตรง ตึกนั้น ก็จะเป็นตึกที่เป็นตึกเขาเรียกว่า International เอ่อตรงนั้นจะเขียนว่า Regency Regency
ตึกใหม่
Regency International Center นะคะ ตรงนั้นก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็น Hospitality Tourist and Food Studies นะคะ แล้วก็ นี่นะคะทุกคนคะเดินมาเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นป้ายเนาะมันก็จะเขียนว่าตรงนี้เป็น International Center นะคะแล้วก็ แล้วก็นี่เอง International College of Hotel Management แล้วก็ Le Cordon Bleu ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสถาบันที่เอ่อเป็นที่นิยมของ จะเรียกว่าเป็นที่นิยมของคนไทยอย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะมันเป็น international ก็คนก็จะรู้จักเพราะว่า Le Cordon Bleu เนี่ย จะเป็นเขาเรียกสถาบัน สอนที่เป็นระดับสูงๆเลยเนาะเขาก็จะมี high quality มากๆ อย่างที่รู้กันราคาเรียนก็ high ไปตาม quality เลยนะคะ ก็ นี่เลยมาที่เดียวได้ควบสองที่นะคะ ก็ได้เห็นทั้งในส่วนของ TAFE แล้วก็ได้เห็นในส่วนของ Le Cordon Bleu แต่ถามว่า เราสามารถเข้าไปข้างในเจาะลึกข้างในได้เลยไหมเอยังไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปทำอ่ะเนาะเพราะว่ามันต้องทำเรื่องเยอะแยะมากมาย ก็เลยพามาดูแค่ บรรยากาศโดยรวมรอบๆก่อนนะคะ ก็ในส่วนของฟากนั้นเนาะฟากที่อยู่ฟากนู้นวันนี้เขามีงานเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปข้างในตึก บริเวณนั้นได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในนั้นกันนะคะ วันนี้ก็จะเงียบนิดนึงเนาะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นเขากำลังเรียนอยู่หรืออะไร แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนซึ่งดีมาก เพราะว่าเราถ้ามีคนเนี่ยเราจะไม่อนุญาตให้ถ่ายวันนี้มันเงียบนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปอยู่ข้างในกันไป นี่นะคะที่ทุกคนก็จะได้เห็นป้ายว่ามันเขียนว่า Le Cordon Bleu ก็คืออยู่ในตึกนี้นะคะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็คือ International College ค่ะ ก็ในส่วนของ Hotel Management เนาะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นในส่วนของเรื่องการโรงแรมเนาะแล้วก็ในส่วนของ Le Cordon Bleu เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องการอาหารแต่ว่าเขาก็เหมือนสอนควบๆกันไปเนาะเท่าที่รู้นะ เอก็ไม่ได้รู้มาก เพราะว่าก็ไม่เคยเรียนจริงๆ แต่วันนี้คือพาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันไป เนี่ยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆห้องแอดมินเนาะบริเวณนี้ ก็เขาก็ cooperate กันกับ TAFE นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคนละ cuisine เนาะอันนี้ก็จะเป็น cuisine ที่แบบว่าสูงขึ้นไปนิดนึงเนาะก็จะมีสอนพวก patisserie นู่นนี่นั่นนะคะ ก็เนี่ยมาดูเขาก็จะมี รางวัลติดข้างฝาเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ก็คือเป็น Hall of Fame นี่นะคะเราก็แอบมายืนตรงแผนที่การที่จะให้ทุกคนเห็นเนาะก็จะอยู่ตรงหน้าไอ้ตรง information center เลยนะทุกคนมันจะเป็นแผนที่บอกเลยว่า อะไรอยู่ตรงไหนเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็น อ่านี่ International House number twenty-two นะคะ ซึ่ง number twenty-two เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของ ไหนอะที่เป็น international นี่นี่นี่ไง K Block ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ International ตรงนี้ Le Cordon Bleu นี่ Center of Hospitality อยู่ สามสิบเจ็ด ก็คืออยู่บริเวณนี้ ถ้า ถ้าขับรถมาจาก Regency นะคะ ก็ต้องเข้ามาทางนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามาจากถนน Days Road นะคะ ก็เข้าทางนี้ก็มาถึงได้เลย ก็เข้าได้หลายทางเห็นไหม แต่แต่ไม่ได้หลายทางหมายถึงว่าได้ได้สองถนน แต่มันมีประตูทางเข้าแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ เออเนี่ยค่ะ ก็เป็นแผนที่เนาะ ก็ถ้าใครหลงก็มาตรง Information Center นี่แหละนะคะ ก็จะประมาณนี้ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ตรงตึกนี้ Tiros at Regency นะคะ บริเวณนี้ก็ รวมๆนะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณเกี่ยวกับโซน cookery เนาะ ถ้าไปอีกฟากหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าฟาก เอ่อ พวก automotive อะไรก็จะอยู่ไปอีกฟากหนึ่ง พวกสายช่างสายอะไรก็จะไปอีกที่หนึ่งบริเวณหนึ่งนะคะ วันนี้เอก็เลยได้ถ่ายมาเป็นภาพบรรยากาศรวมๆก่อนเนาะ เพราะว่าจะให้เข้าไปข้างในเลยอะ ยาก มันต้องทำเรื่องหลายอย่าง ก็ ให้เห็นเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็ถ้าใครมาถึง ก็อย่าลืมไปที่ <laughs> Information Center แล้วก็ไปถามเขาเลยแล้วกันเนาะ มันอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น โบชัว International ของ International Student นะคะ เป็น Quick Guide เขาก็จะมีให้ข้างในว่าเรียนเป็นแพ็กเกจไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เผื่อใครที่แบบกำลังเรียนภาษาอยู่ แล้วอยากจะปรับเปลี่ยนไปเรียนต่อเป็นสายอาชีพนู่นนี่นั่นก็มาดูกันเนาะ ที่นี่ก็จะมี Campus Regency แล้วก็มี City Campus นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ City Campus ก็จะมีสายพวก art และก็เทคโนโลยีอยู่ตรงนั้นจะเป็นส่วนใหญ่ ที่นี่ก็จะเป็นอ่า cookery กับสายช่างเนาะ Regency จะมีอยู่ที่นี่เยอะ แล้วก็เรียนภาษาอะไรก็จะอยู่ในตัวเมืองนะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวก แต่ว่าที่เนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลเขาก็เลยเอามาทำเป็นเหมือนกับ main main เลยก็คือ cookery กับช่าง ในตัวเมืองก็ยังมีพวก nursing มีอะไรอยู่ประมาณนั้นนะ ก็เออเอาเป็นว่า episode นี้พามาชมแค่นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็น TAFE สาขา Regency Campus นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวเอจะพาไปเดินดูในตัว City Campus กันว่าตึกลาเขาเป็นยังไงเนาะมันก็จะเล็กกว่าที่นี่เนาะความมันอยู่ในเมืองที่นี่มันอยู่นอกเมืองมันก็จะกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ที่จอดรถมีเยอะมาก แล้วก็ตึกก็จะค่อนข้างกว้างใหญ่มีเยอะมีหลายตึกอยู่นะคะ ที่ที่เขารู้กันที่เนี่ยเนาะแล้วก็เออแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูในย่านตัวเมืองสถาบันสอนภาษาต่างๆนะคะว่าบริเวณรอบๆหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าให้เอกเข้าไปถึงข้างในเลยเนี่ยจะต้องทำเรื่องทำราวมากมายขออนุญาตเขา แล้วก็การที่เราจะสื่อออกมาเนี่ยถ้าเราสื่อมาได้ไม่ดีเราอาจจะถูกฟ้องหรือถูกแบบปลดหรือถูกอะไรดราม่ามันจะมีตามมาเยอะอะค่ะ
มันต้องมีข้อมูลเนาะ
เออมันต้อง
ใช่
มันต้องข้อมูลมันต้องเป็นแบบจริง ๆ ถูกต้องทุกอย่างแล้วนำเสนอไปในทางที่ดีแบบว่าที่มันเป็น
ใช่
feedback ที่ดีสำหรับเขาอะเนาะ ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวเอขอตัวไปก่อนละกันนะคะ คุณผู้ชมคะก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ แล้วเพิ่งเข้ามาดูกันเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เอด้วยนะคะ แล้วยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย